เอาลาบกับอะไร มาเลยบอกเลยในร้านนี่นะมาเอาเลย มาได้หลงจีนนะคะ แจกฟรีแต่เข้ามานี่
จะหมดแล้วนะกับข้าวจะ เอาน้องเอาขนมนี่อยากได้เอาเลยนะลูกได้เอาเลย
ข้าวเต้
แม่ค้า
ต่อต่อวันเหรอ
แม่ค้าคนสวย
เจ้า
สวยทุกคนเยอะ
ใส่ถุงให้เลยกะ มันจะได้เร็ว ต้อง
แม่ค้า
ต่อต่อวันเหรอ
แม่ค้าคนสวย
เจ้า
สวยทุกคนเยอะ
อันนี้เราจัดชุดไว้ทำไมครับ
แจกฟรีค่ะ
อ๋อ
ถ้าออกเบอร์ไหน โดนอะไรไหมไม่โดนเนาะ ไม่มีไม่มีอะไรนะ อะไรครับพี่
พอเอาได้นะเกมเอามีกรอบมาอยู่ไหน
มีหรอพอ
หมด พอพอมันหนักหนักกับพอเอาปากหม้อนี่ไปหน่อย เดี๋ยวยายยายยายตักสักอันไปเลยเอายายจะทำให้ ดู ใส่สองชิ้น เรียบร้อยแล้ว
ครับเคยเคยมาทานที่ร้านนี้หรือเปล่า
เคยค่ะ เคยมาทานแล้วสองรอบค่ะ
ปกติเคยรู้ไหมว่าเขาอ่าเลี้ยงฟรีหนึ่งวันเดือนละวัน
ไม่ไม่ทราบค่ะ วันนี้ว่าจะไปหาร้านกินข้างหน้าค่ะ แต่ว่าพอดีเห็นป้ายก็เลยแวะเข้ามา
รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยค่ะ แนะนำเพื่อนมาสองคนแล้ว ก็เลยพาเพื่อนมากินอีก
แม่เปิด สิบปีเข้าปีเนี้ยเจ้าสิบปีเข้าปีเนี้ยก่อนก่อนโควิดอ่ะเจ้า
อ๋อ
ก่อนโควิดแล้วจำปีมันได้เนาะคนเฒ่าแล้วเนาะ
อ๋อ
พอยายเมื่อก่อนที่ยายจะมาเปิดนี่พ่อยาย
เจมส์เจมส์
อันออกงานจากโรงพยาบาลยายเออร์ลี่
อ๋อเคยเคยทำงานโรงพยาบาล
เจ้า
ครับ
อยู่โภชนาการ
อยู่แผนก อยู่เนี่ยอยู่แผนกนี้ละ แล้วก็ อยู่บ้านเฉยๆมันเป็นแบบเจ็บเก้าเมาหัวสักสองเดือนเนาะ
ครับ
สักสองเดือนเนี่ยยายเจ็บเก้าเมาหัวยายก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าโอ้ยายอยู่ไม่ได้แล้วถ้าถ้ายายอยู่อย่างนี้เดี๋ยวยายไม่ไม่เหลือแล้วนะ เนี่ยยายไปทำอะไรยายอยู่โรงพยาบาลยายอยู่แผนกโภชนาการยายไปเปิดร้านเลย ยายก็มาถึง ขี่รถเครื่องมาผ่านมาว่าติดป้ายยายก็ ก็ถามเจ้าของโรงแรมนี่นะ
ครับ
ถาม เช่าเดือนละสามพันห้า
อ่า
ยายก็ได้ สองวันยายก็มาเปิดเลย
ครับ
แล้วก็มาเปิดเนี้ยยายก็เปิดขาย กับข้าวขายอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน เมื่อก่อน ก็คนยังไม่มากเนาะ
ครับครับ
เราขายถูกและอาหารเราก็อร่อย
อืม
เด็กๆก็มากินกันก็ติดใจก็มากินกันอยู่เรื่อยๆ มาอยู่เรื่อยๆ ส่วนมากจะเป็นแขกประจำทั้งนั้นแขกสัญจรนี่มีนิดๆหน่อยๆทุกวันตั้งแต่ตั้งแต่
เขาเปิดทุกวันหรือเปล่า
หกโมงครึ่ง
ปิดกี่โมง
สาม
ประมาณสามโมง
สามปิด สามโมง หกโมงครึ่งนี่จะเปิดละ
ไม่มีวันหยุดเลย
ก็ยายจะหยุดว่าวันใดที่ยายเลี้ยงฟรีแล้วยายก็หยุดวันหนึ่ง
อ๋อแปลว่า
ดังนั้น เดือนหนึ่ง
ถ้าถ้าเราเลี้ยงวันนี้วันพรุ่งนี้เราจะหยุด
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
พักผ่อนหนึ่งวัน
ตอนที่โควิดเนี่ยคนที่มันมากินนั่งกินเนี่ยนะเขาก็ถามว่ายายวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่ ยายก็วันประมาณสักสี่พันกว่าเนี่ยสี่พัน สี่พันห้าพันนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวผมให้ยายเดือนละห้าพัน ยายเลี้ยงฟรีให้ผมเลยเนี่ยเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยเขาก็ เนี่ยโอนตังค์ให้ยายยายก็เลี้ยงถ้าถ้า เขาไม่โอนตังค์ให้ยายนะ
อ๋อ
ยายก็เลี้ยงของยายไปเลย
อ๋อคือเริ่มมาจากตรงนั้นแล้ว
เนี่ย จ้าเริ่มมาจากตรงนั้น
แล้วเขาเขาหยุดโอนให้เรากี่เดือน
ก็เดือนละครั้งอ่ะ
เขาเดือนละครั้งอ่ะบางทีเขาก็
เดือนละเดือนละครั้ง
จ้ะ
โอนบางทีเขาก็เราก็ทำก่อนเขาก็โอนทีหลังแล้วแต่เราสะดวกไง
อืม
อ๋อ
เออโอนทีหลังนี่มี
เราไม่ได้ยึดติดกับเขา
ครับ
ละเพราะว่าจะจะโอนมาก่อน
อ๋อเขาจะโอนมา
แล้วยายก็ถ้าไม่ถ้าถ้าเขาไม่โอนมาเราก็ทำของเราละ
ถ้าทำของเราเรายังไงเราก็จะทำ
เออ เราต้องทำจ้ะ
เขาทำทุกเดือนไงไม่ทำไม่ได้ไง
เพราะ คนขาประจำเลยก็มาถามว่าเมื่อไหร่ จะเลี้ยงฟรีละยาย เราก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดือนเดือนที่แล้วนี่ ติดงานพ่อขุน
เออ
เออยายก็ไม่ได้ทำมาเพราะว่างานพ่อขุนนี่เขาจะมากินที่ยายหมดมาซื้อที่ยายหมดเนาะ
อ๋อ
ลูกค้า เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในนั้นแหละ
ครับ
มา กับข้าว สองอย่าง
ครับ
จานละสามสิบถ้ากับข้าวสามอย่างสามสิบห้า แค่แค่นี้ละแล้วถ้าเพิ่มข้าวก็แค่สี่สิบ
ครับ
กับข้าวสามอย่างเพิ่มข้าวอีกนะ
ครับ
เพิ่มข้าวพิเศษก็สี่สิบบาท ข้าวซอยยายก็ขายถ้วยละสี่สิบ
ครับ
แล้วก็น้ำเงี้ยวสามสิบ มันนั้นสามสิบล้วนเลยแต่จะถ้าข้าวไม่พอกิน บอกยายตักให้ฟรีอีก น้ำพริกก็ฟรี เนี่ยนะ ตำทุกวัน ผักสดเต็มสองวันละสองสองตูกสองตูก ต่อวันนะ
ครับ
ได้กินกินจนกินจนอิ่ม ให้กินจนอิ่ม
ในในวันที่เรากินฟรีอ่ะอาหารเหมือนปกติทุกวันหรือเปล่า
ปกติทุกวันจะทำเยอะกว่าวันขายนะ
อ๋อ
ทำเยอะกว่ากับข้าวกับข้าวที่ที่ให้ขายเนี่ยนะ
ครับ
วันหนึ่งกับข้าวสิบห้าอย่างแล้วไม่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 รวมน้ำเงี้ยวน้ำยาป่าน้ำยากะทินี่ต่างหากนะ
ครับ
ข้าวซอยก็ต่างหากนะ ค่ากับข้าวเนี่ยที่ได้ใส่ถาดนะ
ครับ
สิบห้าอย่างอ่ะยายทำ ยายทำเองหมดอ่ะ ยาย
แล้วมันจะหมดหมดเร็วกว่าวันวันที่ขายปกติไหมหรือว่าพอๆกัน
วันวันปกติ สามโมงบางทีก็เดี๋ยวนิดๆหน่อยๆอย่างไหนหน่อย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  บางวันก็หมดเกลี้ยงหมดไม่มีเหลือเลย อย่างวันนี้วันนี้เราแจกฟรีอย่างนี้นะ เนี่ยยังไม่ถึงสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนี่นะจะหมดแล้วนะ
ครับ
เออครึ่งวันแค่นั้นนะ
พอดีเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ไง เราบอกแค่บอกลงเฟซบอกว่าเออวันนี้แจกฟรีนะเราไม่ได้บอกแจ้งล่วงหน้าไง
อ่า ส่วนมากส่วน
ครับ
บางทีคนเขาก็ไม่รู้
มากจะบอกให้แขกประจำที่มากินนะพรุ่งนี้มากินนะแจกฟรีนะให้กินฟรีนะ ลูกค้าก็จำเขาก็มากินกัน
ก็แปลว่าเดือนหนึ่งเราได้หยุดแค่วันเดียว
วันเดียว